อยู่ครับ หนูยางแคะใช้ง่ายครับผม หนูยางแคะ สีน้ำเงินครับผม สวัสดีครับผมก็เดี๋ยวเรามาชมหมายครับหมายนี้ผมเข้าประจำนะ แต่ว่า ประจำคือแบบก็นานๆเข้าเนาะอันนี้เดี๋ยวมาลองครับ หนูยาง สีม่วงครับผมก็ สีเนี้ครับจะทึบๆหน่อยก็แล้วแต่น้าชอบนะแต่ตอนนี้น้ำรู้สึกน้ำมันเน่าอ่ะเดี๋ยวเดินไม่ต้องน้ำมันเน่า น้ำเน่ามากเลยอะ ปลาจะกัดหรือเปล่า กัดไม่โดน ขึ้นน้ำ กัดทีเดียวแล้วหายเลยนะครับก็เดี๋ยวยัง กัดตัวใหม่ก่อน อะไรวะ กัดแล้ว ลองวัดนะครับไม่รู้อยู่เปล่า โอ้อยู่ครับอยู่ จะมาแล้วครับปลาตัวแรก ตัวเล็กนิดเดียวครับ ก็ สภาพหมายเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเขาสูบน้ำแล้วก็ เหมือนเขาปล่อยน้ำทิ้งลงมาในคลองครับ มันก็เลยเสียน้ำก็เลยขุ่นๆครับนี่ครับ สีม่วงครับผมกัดตัวนี้ส่งสายครับ ก็ยังเช้าอยู่เลยยุงเยอะมากเลยครับ แต่ว่ามันมีขึ้นน้ำแล้วมีกัดลูกปลาอยู่ผมว่าน่าจะพอมีตัวอยู่ ก็เดี๋ยวลองสับไปเรื่อยๆก่อนนะครับโอเคครับผมนี่ครับ หนูยางแคระสีม่วงครับผมฝากด้วยครับผมตอนนี้ก็มีวางขายทั่วประเทศครับ ลองหาดูตามร้านใกล้บ้านครับ ใช้งานง่ายครับผมหนูยางโอเคผมฝากไว้ด้วยตัวเล็กครับผม เต็มปากเต็มคำเลย สุดยอด กัดดีมาก ยุงนะครับ ตอมไม่พัก อยู่เปล่า อุ้ย ปลาหลุด โอ้โห ลากจะขึ้นฝั่งอยู่แล้วหลุด ไม่เป็นไร มีได้มีหลุด โอ้โห หลุดนะครับ จะขึ้นอยู่แล้ว ก็จะขึ้นฝั่งนะต้องไปสะบัดกับบอดี้ด้วย เดี๋ยวติดต่อเลยนะ อะไรวะ มีอย่างตัวน้อยๆเนี่ย โอ้ย ไม่ตรงนะครับตรงไม่ได้ โอ้ยไซส์ มันก็พอที่หลุดเลยนะครับ นี่ โอ้แต่มันเล็กจังอะ ยิ่งตกยิ่งเล็กนะครับดูดิ แต่ไซส์เล็กอย่าไปทำปลาเค็มพวกปลาเค็มอร่อยนะครับ ลองดูใครที่ตกได้ปลาไซส์น้อยครับ โอ้ปลาดีครับแต่ว่า อะไรวะ แต่ว่าน้ำมันไม่ดีไงปลามันลูกปลาเหมือนจะนอกน้ำด้วยแล้วก็มีปลาเล็กไล่กินพวกปลาช่อน หมายที่เคยเข้าดูดิเล็กไซส์เล็กก่อนครับ ไซส์เท่า ด้ามเบ็ดเองก็นะครับ เล็กมากตัวนี้ก็ปล่อยไปแล้ว ตัวนี้เล็กเกินพิกัดแต่ว่าทำปลาเค็มอร่อยนะครับลองดูครับผม ปล่อย แต่แถวนี้ครับไม่ต้องกลัวปลาสูญพันธุ์ครับ คือติดกับแม่น้ำ ตัวนี้ปล่อยไปครับ ก็อันนี้เล็กถือว่าเล็กไปหน่อยแต่ว่า นะจะเอาก็ได้ครับแต่ว่าผมก็เอาไปเยอะนะครับแล้วก็ปล่อยไปเยอะด้วย ก็บางทีก็ได้มาปล่อยบ้าง บางทีต้องดูเหตุการณ์ว่าบางทีพื้นที่มัน ยังไงอะ ปลามันชุกชุมบางทีก็ไม่ต้องปล่อยก็ได้นะครับ โอเคครับผมหนูยาง แต่ว่าเนี่ยครับ ตอนนั้นมีวางขายทั่วประเทศนะซื้อไปก็ หลังใช้ก็เป่าลมไม่แห้งครับแล้วก็เคลือบน้ำยา เคลือบกบยางนะแล้วก็กลับตัวเบ็ดแบบนี้ครับตัวเบ็ดมันจะไม่ ขึ้นสนิมแล้วก็ ทรงยางมันจะไม่เสียครับโอเคครับผม หนูยางแคะลองดูครับผม มีวางขายทั่วประเทศครับ สุดยอด สวัสดีครับผม น้ำใสเลยเนี่ยครับมองเห็นดินเลยเดี๋ยวลองหยอดดูครับช่อง ก็ใช้เป็นหนูยางครับเนี่ยครับเหยื่อตัวใหม่ ใครที่ยังไม่เคยลองก็ฝากลองนะครับฝากไม่ติดกล่องด้วย หนูยางแคะครับผม อยู่ไหมเนี่ย โอ้อยู่ กัดแรงๆเลย นี่ครับ หมายแบบนี้ต้องตีเนียนๆนะครับเพราะว่า เราต้องตีขึ้นหญ้าแล้วลากลงครับ กัดอย่างแรงเลยตอนแรกคิดว่ากัดละคายนะไม่คายเฉยเลย เห็นมันตึงๆครับก็เลยลองวัดครับนี่ครับ หนูยางแคะ สีน้ำเงินครับผมเนี่ยอยู่ในคอเลยนะครับ โอ้ ถือว่าส่งนานนะตอนนี้ ไม้แรกกัดเลยน้ำคือฝ่ายน้ำมันน้อยนะครับผม คันที่ใช้งัดก็เป็นคันแอร์เกียร์ไทเทเนียมครับผม ส่วนรอบเลยว่าซีลิมิเต็ด P3 ครับกิฟ ผมใช้เป็น เบอร์1ครับผมก็ฝากครับผมหนูยางแคะนะครับ ใช้ง่ายครับผมวัดติดง่ายด้วย พกฝุ่นมาแล้ว โอเคครับผมฝากด้วยครับผมหนูยางแคะก็เป็นเหยื่อตัวใหม่นะมีวางขายทั่วประเทศนะครับก็ ลองหาดูตามร้านใกล้บ้านครับผม โอเคครับผมฝากด้วยครับผม สุดยอด ลงคอนะ เลอะหมดเลยขี้เถ้าครับผมอ่ะแต่ตีต่อเลยครับ ที่เดิมที่เดิม โดนนะ อยู่ครับ แต่เราวิ่งเลย มองไม่เห็นนะครับวัดสวนเลย โอ้โห เจ้า ใหญ่นะครับดูดิ ไปเริ่มเลย โอ้โห ก็ อุ้ยเดี๋ยวยกก่อน มองไม่เห็นครับมันกัดเบามากเลยกัดแล้วก็วิ่งเลยนะวัดสวนแล้วก็ติดเลยนะครับ หนูยางแคะครับเนี่ยข้อดีเลย คือวัดติดง่ายนะครับ นี่ โอเคครับผมก็เป็นอยู่ตัวใหม่นะครับใคร ก็ฝากให้ลองนะครับผมตัวเล็กกระทัดรัด หนัก6กรัม คือความหนักนะครับ6กรัมขึ้นครับ6กรัมถึง 6.5 ครับก็ ตีออกแน่นอนเหยื่อตัวเล็กกระทัดรัดนะครับตัวเบ็ดเป็น เบอร์1ครับผม BKK ครับผมแล้วก็ ความยาวอยู่ที่ 3.5 ครับเพราะว่า ลูกหมุนตัวเนี้ยผมใช้เป็นเบอร์4ครับใหญ่กว่าเดิม ก็เลยแบบ เอาแบบไม่ให้มันระเบิดครับ ก็เพิ่มความใหญ่ให้มันใหญ่กว่าเดิมครับก็เลย มันจะยาวขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่า ยังสั้นกว่าเม่นแคะครับเล็กกว่าเม่นแคะเยอะเลย ลองดูครับผม มาเริ่มเลย โอเคผมฝากด้วยผม หนูยางแคะครับผมในค่ายบอลลัวอยู่ตรงใหม่ครับผม ก็นะถ้าไปดูตามร้านค้าถ้ายัง ร้านไหนยังไม่เอาไปลงก็ฝากแนะนำ ให้ไปสั่งทางที่ BPO ให้หน่อยนะครับเพราะว่า ทาง BPO เป็นตัวแทนจำหน่ายของร้านค้านะครับมีหลายร้านค้าส่งแบบ ทั้งปลีกส่งตามร้านค้านะครับเพราะว่าผมส่งยี่ปัวครับผม ก็อันนี้ก็ ยังไงอะ ผมส่งยี่ปัวเจ้าใหญ่แล้วเขาให้เขาไปกระจายสินค้าเอานะครับ ก็ฝากนะครับผม ฝากแนะนำร้านค้าให้หน่อยครับผม โอเคครับผม หนูยางแคะใช้ง่ายครับผม ลองดู การันตีครับผม ทำให้ดีที่สุด และคนจะติดใจ สุดยอด โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาที่ต่อนะครับนี่ครับหลังที่เราเลิกใช้งานเราก็กลับยางมานะครับผมก็ บางคลิปผมก็แนะนำไปครับบางคลิปก็ไม่ได้แนะนำครับแต่ว่า ทำแบบนะครับมันจะดีเพราะว่า เหยื่อมันจะใช้ได้นานๆนะครับ จะคุ้มกับการใช้ค่า คุ้มกับการที่เราซื้อไป ก็ แต่เรื่องตัวเบ็ดคือตัวเบ็ดนะครับยี่ห้อนั้นมันจะหมดคมช้ามากเลยยิ่งใช้ยิ่งคมครับผม ถ้าเราเก็บดีๆนะ อยู่ อยู่ โอ้โห ลากไวๆกัดเลยนะครับ อันนี้ลากไวนะครับ โอ้กัด ตอนแรกปลากัดถ้าเป็นลักษณะแบบนะครับถ้าเราลากมาถึงจะขึ้นหญ้านะปลามันจะกัดนะครับให้ระแวงไว้ก่อนเลยระวังไว้ก่อนเลย แล้วก็เวลามันกัดเราก็หยุดเหยื่อไว้เลยครับ หยุดเหยื่อดูสายครับสายวิ่งถ้าสายวิ่งแล้วก็วัดสวนเลยเหมือนตัวนี้ครับสายวิ่งวัดสวนเลย หนูยางครับผมสีน้ำเงินครับผม ก็น้ำเงินออกฟ้าครับข้างในจะเป็นสีน้ำเงินข้างนอกท้องฟ้าก็เรียกว่าสีน้ำเงินไปแล้วกันครับผม โอเคผมรู้เรื่อง หนูยางครับผมนี่ครับ วัดติดง่ายครับผมเรื่องการวัดปลาไม่ต้องพูดถึง สับ ติดสับติด ติดทุกอย่างครับที่ฝังหน้า โอเคผมฝากนะครับผมก็ ฝาก คนละไลค์ครับผมคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมก็ฝาก กด Subscribe ในช่อง YouTube แล้วก็ฝากกดติดตามทางเพจด้วยครับผม เพจก็บอลลัวครับผม พิมพ์คำว่าบอลลัวเลยภาษาอังกฤษ ส่วน YouTube ก็บอล Fishing Thailand ครับผม ก็ตอนนี้ยอด Subscribe ก็น่าจะประมาณ 140,000 ครับ ก็ฝากเข้าไปด้วยครับฝากเข้าไปกด ไลค์ครับตอนนี้ก็เหมือนว่า YouTube มันปิดกั้นครับ ก็ฝากกันนะเข้าไปกด ไลค์ให้หน่อยครับผม โอเคผมฝากเหยื่อด้วยเหยื่อตัวใหม่ครับผม หนูยางแคะ มาติดง่ายได้ตัว สุดยอด